ครับ ผมชื่อติน ผมเป็นวัยรุ่นเด็กเด็กข้างบ้านที่ไม่เชื่อเรื่องผี เขาบอกว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็เลยลองถามผู้หญิงดู คุณผู้หญิงบอกว่า ถ้าจะแข่งรถก็ไปแข่งตรงนั้น ผมซึ่งก็อยากแข่งรถมาก แต่ผมขอสำรวจตรงนั้นก่อน
เร็วนะ
ซึ่งผมสำรวจเจอ ผมก็เลยไปสำรวจเจอรถคันนี้ที่ถูกคนขับอยู่ ผมก็เลยลองกระโดดตรงนี้ดู ผมแข็งแรงมาก ซึ่งผมก็ไปเจอรถคันหนึ่ง ผมโคตรชอบรถคันนี้แลมโบกินี่ผมก็เป็นวัยรุ่นของผมเลย แล้วผมก็เลยลองขับรถสปอร์ตดูว่ามันเท่ขนาดไหน แล้วผมก็ขับ ผมขับเท่มาก โอ้โห ปาแล้วผมก็ชน แล้วผมก็หนีไป เพราะว่าผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย ผมก็เลยมาเช็ค ลองเช็คเวลาดู ผมก็เลยลองถามคนแถวๆนั้นเอ้ยพี่พี่พี่ ตอนนี้เวลากี่โมง เขาก็เลยจะบอกเวลาผมว่า เออหนู ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายแล้ววะเดี๋ยวดูเวลาแบบ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง 4 โมง 30นะ เพราะผมรู้อย่างนั้น ผมก็รีบออกไปจากที่นี่ เพื่อผมจะกลับบ้านแล้ว เออ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมก็ได้รีบไป แล้วผมก็เห็นหมวกไฟ ว้าวว้าวโมไฟเท่ดิเนี่ย เออ อันนี้จะโมไซค์ไหม แล้วผมก็ได้ลงต่อยดู เช็คว่าแล้วผมก็เจอโมไฟ ขับเองได้ แล้วผมก็รีบไปตรงนั้น เออพี่จะไม่ไปแข่งแล้วเหรอ เออน่ะ เดี๋ยวไหนแกก็จะกลับบ้านแล้ว เออว่ะ แล้วผมก็จะกลับบ้าน แต่ผมคงจะเศร้าเพราะว่าผมไม่อยากกลับบ้าน แล้วผมก็เลยนั่งชิวๆตรงนี้ก่อน เดี๋ยว 5 โมงผมกลับเอง ถามเหรอทำไมผมไม่มีโทรศัพท์ เพราะผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาจากบ้าน ผมอยู่โทรศัพท์ผมอยู่ที่บ้าน แล้วผมก็นั่งรอเวลา ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา5 โมง 15 นาที ผมก็ได้กำลังจะกลับบ้าน เออผมกลับบ้านกันนะ แล้วบอกทำไม โอ้โห โอ้โห เราใส่เสื้อเหมือนกันเลยเนี่ย แล้วผมก็ได้เห็นไอ้คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็ว่าผมจะชกต่อยสักนิดหนึ่ง ผมอยากเจ็บตัวก่อนกลับบ้าน ผมเลยเข้าไป ผมก็เลยตะโกนว่า เฮ้ย ไม่ใครจะต่อยกับผมเปล่า มาดิ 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 ไม่ใครจะต่อยกับผมเปล่า ผู้ชายนะเว้ย ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ ไม่ใครอยากต่อยกับผมเปล่า ผมก็เลยตะโกนอย่างนั้น แต่ไม่มีใครอยากต่อยผมเลย แล้วผมก็เจอแล้ว อ้าว มันอยู่ไหนวะ แล้วมันก็ออกไปว่ามันกวนตีนผม ผมว่าผมจะกลับบ้านแบบจริงๆนะแล้วผมก็เห็นกับไอ้สามหล่อ แล้วคนที่บอกว่ากี่โมงอยู่ตรงนั้น เฮ้ยพี่ ขึ้นมาทำไม ไม่กลัวตกเหรอ เออ ฉันไม่กลัวตกหรอก แล้วผมก็ได้วิ่งวิ่งไป เพื่อที่จะกลับบ้าน ว่าบ้านผมมันอยู่ใกล้ๆแหละ แล้วผมก็ นี่แหละคือบ้านผม แล้วผมก็ได้เข้าไปในบ้าน แล้วผมก็รู้สึกง่วงนอนมาก แล้วผมก็นอนหลับตรงนี้ ทีนี้ผมตอนเช้า ผมก็ได้มาเห็นว่า ตรงนี้ ที่ลงที่เขาทำอาหาร มันมีเสื้ออยู่ด้วย ผมเลยว่าจะเอาเสื้อไปใส่ดูว่าผมใส่เสื้อนี้มานานมากแล้ว ผมก็เลยจะแอบ ผมก็เลยเช็คดูว่าจะมีใครมาแอบดูผมไหม แล้วก็ไม่มีใครมาแอบดูผม ผมเลยเช็ครอบ ไม่มี ผมก็เลยรีบแต่งตัว ว่าถ้าผมแต่งตัวช้า มันอาจจะมีคน มาแอบดูผมก็ได้ ซึ่งผมก็แต่งตัวเสร็จแล้ว ซึ่งตอนที่ผมแต่งตัวเสร็จ ก็จะมีคู่รักมายืนอยู่ตรงนี้พอดี ดีนะตอนที่เขาถ่ายคลิป เอ้ยไม่ใช่ ดีนะตอนที่เราเปลี่ยนถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเขายังไม่มาเห็นเราตอนนั้น ผมก็เลยรีบเดินกลับบ้าน แล้วผมก็บอกว่า เออพี่ แต่เขาก็เดินหนีผมไป แล้วเขาไม่คุยกับผม แล้วก็หายตัวไป ผมแปลกมาก ผมตกใจ ตกใจใจหาย แล้วจนผมต้องวิ่งหนีเลย แล้วผมก็ได้เจอกับป้ายประกาศอะไรที่เป็น ผมก็บอกว่า เฮ้ยนั่นมันคนดังนี่หว่า ที่ผมกดติดตามอยู่ เขาคือคนนี้ นี่ไง เขาคือดาวฟักบู ที่กำลังโด่งดังอยู่ โด่งดังอยู่ ดูเลย ดูเลยผู้ติดตาม แล้วผมก็ แล้วผมก็ได้เห็นห่วงยางอะไรไม่รู้ มันเกะกะบ้านผม แต่ผมก็เอาออกไปแหละเพราะว่ามันหนักมาก แล้วผมก็เลย กระโดดดูคือแบบเด้งสูงมากแล้วผมโป่งเลยไม่ใช่แล้วผมก็ แปลกใจมากๆ แล้วผมก็ลองไปหลังบ้านผมดู เอ๊ะแล้วผมก็คิดแล้วผมก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย หลังบ้านมีอะไรวะเนี่ย โอ้โหมีรถมอเตอร์ไซค์เจ้าเก่าเจ้าเดิมหรือเปล่าวะ แล้วผมก็ได้เห็นกับผู้หญิงที่ เป็นคน ที่เป็นหัวหน้า สนามแข่งรถอะไรพวกเนี้ย ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็แปลกใจมากว่าเขายืนนิ่งไม่ทำอะไรเลยตอนตี 5ตอนตี 5ผมก็มาเห็นเขาอ่ะอยู่ที่เดิม แล้วผมว่าผมจะมานั่งตรงนี้ จะไหน แล้วผมก็คุยกับพี่น้องคนนี้ดู น้องอยู่คนเดียว ไม่กลัวผีบ้างเหรอ น้องเขาก็บอกว่า ผมไม่ได้อยู่คนเดียวครับพี่ ผมอยู่สามสองคน ก็คือ ไอคนนี้แหละ อ๋อ คนนี้เหรอ แล้วผมก็คุยเสร็จ ผมก็ไป แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะคุยทำไม แล้วผมก็ได้ไปเห็นบ้านหลังหนึ่งที่มันเหมือนกับบ้านผมอะผมลองหันหลังดู แล้วมันบ้านผม ผมก็จำได้ว่าบ้านผมติดกับชิงช้าสวรรค์ แล้วนี่มันบ้านใคร คนเข้ามาเต็มเลย น่าจะเป็นห้องน้ำหรืออะไรพวกนี้สาธารณะ หรือเป็นที่ของคนต่อการเฮ้ไม่ใช่ แล้วผมก็ได้เป็นโรงอาหารดู ที่นี่มีอาหารเยอะมาก แต่ข้อเสียคือไม่มีเชฟให้ทำอาหารเลย โอ้โห ข้อเสีย ไม่มีพ่อครัวและแม่ครัวเลยแล้วผมก็ได้มานั่งตรงนี้ มานั่งสูดอากาศข้างนอก แล้วผมก็เลย อือหือ เหม็นมาก เหม็นเหมือนไม่ก็กลิ่นคาวเลยสักอย่าง แล้วผมก็เลิกเลยวิ่งหนีไป แล้วผมก็ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาไม่พูดอะไรกับผมเลย ผมถามว่าเขาชื่ออะไร เขาก็ไม่ตอบผม ผมลองเข้าไปในบ้านหลังนี้ หลังนี้มันมืดมาก แล้วผมก็ เข้าไป แล้วผมก็รู้สึกว่าใครจับหลัง เฮ้ว้า